สวัสดีครับครับวันนี้เราจะพามาอัปเดตมาดูกันนะครับว่าไอ้ที่เราได้ทำการ ได้เหมือนขยายตัวไว้ครั้งที่แล้วทั้งในกระมังสีดำแล้วก็ทั้งในอ่างปลานะครับในอ่างปลาที่เป็นบ่อปูนนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูกันพร้อมๆกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นกระมังที่เราทำไว้ครั้งก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ มันก็ผ่านมาน่าจะ น่าจะเดือนหนึ่งได้แล้วมั้งครับหรือเกือบๆตอนนี้มันก็เริ่มแห้งละเพราะไม่ได้ไม่ได้รดน้ำมันเท่าไหร่ครับอ่าแล้วอันนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นบ่อบ่อปลาบ่อปูนนะครับที่เรา ทำไว้แต่อันนี้โดนฝนสาดครับมันจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาที่เอาสแลนปิดเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่าคางคกมันชอบลงไปครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในกระมังก่อนเดี๋ยวมาควักในกระมังก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างครับลองมาดูในกระมังพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้น่าจะประมาณ เกือบเดือนแล้วเหมือนกันครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ครับ ตัว นี่ครับที่มีตัวเล็กๆ โอเคก็จะมีตัวเล็กๆเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่กระมังนี้เริ่มแห้งละถ้าเกิดว่า พอแห้งๆเนี่ย ตัวตัวมันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ถ้าเลี้ยงชื้นๆเนี่ยตัวมันรู้สึกว่ามันจะเยอะดีเลยครับ โอ้เนี่ยกระมังนี้มีความชื้นหน่อย ปาดมาก็เห็นมีตัวเยอะแยะเลยครับ ผมลองยกกระมังให้สูงขึ้นนิดนึงนี่ครับลองสังเกตดู นี่ปาดมาก็จะมีตัวเล็กๆเต็มเลยเดี๋ยวลองควักดูนะกระมังนี้ค่อนข้างมีความชื้นครับน่าจะฝนสาดโดน นี่พอควักมานะ ดูครับ นี่เห็นไหม เป็นยังไงมั่ง โอ้เพียบครับอันไหนมีความชื้นเนี่ยดูได้ฮะ ตัวเยอะมาก เป็นตัวเล็กๆนะ เนี่ยจะมีตัวเล็กๆเยอะแยะเลย แต่ถ้ากระมังกระมังไหนเราปล่อยให้ค่อนข้างแห้งเนี่ยเอ่อเราก็จะไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่เพราะมันบางทีมันแห้งอ่ะตัวมันก็ผอมลงหรือไม่ก็ เอ่อคือ ส่วนใหญ่นะฮะกระมังที่มันแห้งๆมันมันจะไม่ค่อยเห็นตัวเล็กเท่าไหร่แต่ถ้ากระมังชื้นๆเนี่ย มันก็จะเห็นตัวเล็กเยอะแยะหมดเลย อ่าไอ้พวกนี้ที่เลี้ยงไว้เนี่ยอาหารมันหมดแล้วล่ะครับ แต่ผมว่าจะไม่ ไม่เลี้ยงในกระมังอย่างนี้ละ ครับว่าจะใส่ในกระบะปูนอย่างเดียวเลยเพราะว่ามัน มันค่อนข้างเปลืองที่ของผมอะครับว่าเอาไว้จะไว้ทำอย่างอื่นมาดูพร้อมๆกันครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมมองเห็นไหมครับ เห็นไหม ตัวเล็กๆเต็มเลยกระมังนี้ค่อนข้างมีความชื้นนิดนึง ครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาตัวพวกนี้ไป ขยายไปขุนให้มันใหญ่ขึ้น นี่ลองดูครับ เห็นไหม ตัวเล็กๆเยอะแยะไปหมดเลย จากที่เอ่อเป็นเศษฟางเศษอะไรนะครับตัวใหญ่ปนเอามั่งตัวเล็กแล้วก็ไข่เนี่ยตอนนี้มันก็เริ่ม ขยายแล้วก็เราก็ได้ใส่อาหารไว้แต่ใส่ไม่เยอะครับตอนนี้น่าจะกินหมดละ ครับถ้าปล่อยให้แห้งเนี่ยเชื่อว่าตัวพวกนี้ก็อาจจะบางลงนะครับแต่ตอนนี้เราจะเอาไปใส่ในกระบะใหญ่หรือไม่ก็ไปแบ่งๆใส่ในกระมังที่เลี้ยงนะครับตัวใหญ่ก็มีเยอะเหมือนกันครับ นี่เห็นไหม ถ้าเกิด คนมีที่น้อยๆก็อาจจะเปลืองที่หน่อยแต่ถ้าคนมีที่เยอะๆก็สามารถทำ หรือว่ามีที่เพาะขยายก็เอาไปเลี้ยงได้นะเอาไปทำ เพาะขยายได้ โอเคครับทีนี้ลองพามาดูในนี้ อ่าในนี้ครับ นี่ผมปิดไว้แต่ในนี้จะมีความชื้น ครับเพราะว่าฝนมันสาดถึงครับ อันนี้ ถึงเอานี่ปิดไว้มันก็คางคกก็ยังลงไปได้นะ ผมก็เลยเอาสแลนปิดไว้อีกทีหนึ่ง ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาคุยดูพร้อมๆกันครับ เนี่ยอันนี้ค่อนข้างแฉะชื้นเลยล่ะ มาดูว่าตัวเป็นไงบ้างนะครับ นี่เต็มเลยครับ นี่นะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงชื้นๆเนี่ยสังเกตได้ว่า ตัวมันจะตัวเล็กๆเยอะมากเลยครับ เต็มเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเราสามารถเอาพวกนี้ไป ใส่ใน กระมังที่เราจะเลี้ยง เพาะได้ต่อนะครับ ก็ลองดูครับ นี่นี่ลองดูนะเดี๋ยวควักมา ตรงนี้เป็นไงมั่ง เนี่ยแต่พอแฉะอย่างนี้เราเก็บใช้ปุ๋ยไม่ได้นะนี่เห็นไหม ที่ชื้นๆแฉะๆเนี่ยตัวเต็มเลย เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยตัวเยอะมากเห็นไหมฮะตัวเต็มเลย บ่มฟักบ่มฟัก ขยายตัว นี่นะครับ ลองดูตรงนี้ อ่าเนี่ยเต็มเลย เห็นไหม นี่ครับ ลองดูที่กล้วยซิเป็นไงมั่ง นี่เต็มเลยครับ โอเค ผมจะเอาพวกนี้ไปขยายต่อผมอาจจะเอาเนี่ยที่มันมีตัวหนาแน่นเนี่ยกำไปแล้วก็ไปเลี้ยงในกระมัง นะฮะลองดูซิว่ามันจะโตเร็วไหม ครับตรงนี้ก็ค่อยเก็บไอ้พวกที่ เป็นไข่เป็นเศษฟางเงี้ยค่อยมาโยนโยนเอาไว้ในนี้แล้วก็เติมอาหารให้แล้วก็จับในเนี้ยไปเพาะขยายในกระมังต่อครับ ตักจากไอเนี่ยหยิบเป็นก้อนเป็นกำเงี้ยครับที่ติดตัวไส้เดือนไปเนี่ยเห็นไหมมันจะติดไปเพียบเลย เนี่ยครับ เนี่ยตัวไส้เดือนเยอะแยะเลยฮะ ตัวเล็กตัวใหญ่ครับผมจะใส่ในกระมังเลย ครับ นี่ใส่ในกระมังแบ่งใส่กระมังครับ นี่เยอะอยู่นะ ครับแบ่งใส่บางๆพอแล้วก็เติมเติมอาหารเข้าไปครับเติมอาหารเข้าไปใส่ไม่เยอะอาหารก็เติมไม่เยอะครับเพื่อได้มัน ในนี้หน้าอาหารน่าจะหมดแล้วทีนี้ก็เพื่อได้มันได้ได้กินแล้วได้ขยายต่อครับในนี้ก็จะเอาอ่า ก็ปล่อยให้ปล่อยไว้บางส่วน แล้วก็ จะเอาอันใหม่มาเติมด้วยครับอันที่เป็นเศษเป็นอะไรเงี้ยเราไม่รู้จะทิ้งมีไข่มีอะไรแล้วก็ปล่อยไว้ในนี้ ครับ ส่วนนี้เราก็ลองดูว่าได้สักกี่กะละมังแล้วเราก็เติมอาหารไปเพื่อให้มันขยายลองดูซิว่ามันจะได้ มันจะ ขยายได้เร็วไหมครับแต่ถ้าปล่อยไว้นิ่งๆนิ่งๆเนี่ยมันมันก็อาจจะ ขยายช้าหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าอาหารมันก็หมดแล้วถ้าเติมอาหารไปเรื่อยๆเนี่ย มันมันก็จะดินมันก็จะหนาไปเรื่อยหนาไปเรื่อยทีนี้มันจะจัดการมันจะเก็บยากละครับเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเลี้ยงบางๆมันจะทำงานง่ายหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมแยกใส่กระมังก่อนไม่รู้ว่าจะได้สักกี่กระมังครับ โอเคครับนี่ผมก็ได้อ่าได้ตักแยกมาแล้วครับกำกำกำมาได้ตรงนี้ได้มาประมาณเก้ากระมังครับแล้วผมก็จะเติม bedding เข้าไป นะครับเติม bedding เข้าไปแล้วก็ รดน้ำเลี้ยงเหมือนปกติครับเพื่อให้ ตัวเล็กได้กินด้วยแล้วก็ตัวใหญ่ก็จะได้มีอาหารกินด้วยนะครับ ก็จะเพาะขึ้นมาอีกตรงนี้ก็จะเป็นการเพาะขยายตัวนะครับเพิ่มขึ้นมาให้ตัวมันใหญ่ขึ้นขุ่นขึ้นมาส่วนอันนี้ครับที่เอาออกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเติม bedding เข้าไปบางๆเสร็จแล้วไอ้ไอ้ตัวที่ผมเลี้ยงขยายในกระมังเนี่ยผมจะเอาไปร่อนเพราะว่ามันเริ่มแห้งละอพอไปร่อนเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่ได้ผมก็จะมาปล่อยในนี้ครับเพราะตัวมันน่าจะยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแล้วก็ให้มันมาขยายในนี้ต่อแล้วค่อยแยกไปถ้าเกิดมาได้ผลดีผมก็จะแยกมา อย่างนี้อีกเพื่อเป็นการขยายนะครับ โอเค ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวขอทำต่อก่อน อันนี้จะลองพามาดูนะครับในกระมังที่เราขยายไว้เมื่อกี้ตอนที่เราควักดูเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนตัวไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่พอล่อนดูแล้วนะครับพอแยกไอ้ตัวที่เป็นที่เป็นมูลกับเป็นที่เศษฟางออกนะ นี่ตัวครับเยอะมากครับตัวเล็กๆก็เยอะมากเลยครับดูดิ นี่เห็นไหมครับ ตอนที่เราควักเราดูกันตอนแรกมันไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ เราพอล่อนแยกไอ้พวกมูลไส้เดือนกับไอ้ตัวเศษฟางอะไรพวกนี้ออกไปแล้วเนี่ย ตัวเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะเอาพวกนี้นะครับไปขยายต่อครับไปไปขุนต่อในบ่อปูนนะครับเรียบร้อยครับที่เราแยกใน แยกขยายในกระมังนะครับนี่ผมร่อนแยกออกมาได้ประมาณสี่กระมังครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราเอาจะเอาไปเทใน ในในกระบะกระบะปูนนะครับเพื่อจะเอาไปขุนตัวใหม่ครับ และนี่คือ มูลที่ได้ที่ได้จากการร่อนมันจะเป็นพวกเศษฟางกับ พวก มูลไส้เดือนครับครับ อันนี้อันนี้ก็อาจจะเก็บไว้ใช้เองครับมันก็คือปุ๋ยนั่นแหละครับ ครับเดี๋ยวเราเอานั้นไปปล่อยกัน นี่ครับเดี๋ยวเรามา เพาะเลี้ยงต่อในกระบะในในอ่างนี้นะครับในอ่างปลาทองนะเมื่อก่อนเลี้ยงปลาทองไว้ครับ จากของเก่าในนี้ผมก็เอามาหยิบมาขยุมขยุมใส่ในในพวกนี้ครับ แล้วก็เติมอาหารไปเพื่อเป็นการขยายได้อยู่ประมาณตรงนี้ได้เก้ากระมังครับเดี๋ยวเราเอาไอ้ที่ร่อนเมื่อกี้มาเติมในนี้ ใน กระบะปูนนี้นะครับแล้วก็จะเติม bedding เข้าไป ครับ นะครับเราทำการเทไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลองมาดูครับว่าตัวตัวเล็กๆเยอะมากนะครับลองมาดู นี่ครับเห็นไหมแน่นเอียดเลย ตัวเล็กๆนี่เลยครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันแต่เยอะมากครับ จากที่เราล่อนแยกมาแล้วนะครับนี่นี่ไอ้พวกนี้เราก็จะมาเติม bedding แล้วก็ให้เขาเติบโตต่อไปนะครับ เนี่ยเยอะมากครับเยอะมากลองดู นี่เห็นไหมครับแน่นเลยตัว ครับนี่เป็นไง โอ้เยอะมากครับ ไม่น้อยนะครับนี่ดูดิ นี่ตัวแน่นเลยเห็นไหมครับเห็นไหม เยอะมาก ครับเมื่อกี้เราตอนที่เราควักกระมังเนี่ยเรามองไม่ค่อยเห็นตัวใช่ไหมพอเราล่อนเอาเศษ พวกฟางพวกมูลมันออกแล้วเนี่ยพอตัวมันมารวมกันเนี่ยเยอะมากนะครับ เนี่ยอันนี้เราจะเอามาขยายต่อครับ นี่ให้ดูครับ นี่เยอะมากครับ แน่นไปหมดเลยครับตัวเล็กๆเนี่ย โอเคครับ ผมว่าน่าจะ work นะฮะ เดี๋ยวผมอ่าเกลี่ยๆแล้วเอา bedding ใส่ก่อนนะครับนี่ครับผมลองเกลี่ยๆแล้วให้ดูตัวใหม่ โหตัว เดี๋ยวนะไม่โฟกัส นี่ครับตัวเต็มแน่นทุกพื้นที่เลยฮะดู เห็นไหม ตัวเล็กๆเยอะมากดูดิครับ เนี่ยอันนั้นเศษกล้วยที่ใส่ไว้ นี่ฮะตัวเล็กๆเยอะมากครับ ตัวเยอะมากครับ อืม โอเค เราเติม bedding ไปชุดนี้โตก็น่าจะได้เพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับคิดว่า โอเคครับ เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับการ ขยายตัวไส้เดือนต่อในวันนี้นะครับครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลกันว่า ในนี้ จะมีการ ขยายตัวหรือว่าเพิ่มจำนวนขึ้นมา หรือว่าตัวใหญ่เยอะขึ้นมา เราสามารถไปขยายในกระมังเพิ่มขึ้นอีกได้ไหม ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนในกระมังนี้ เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันครับว่ามันจะ เติบโตดีแค่ไหนขยายได้เร็วแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตัวเล็กๆก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็เรามาแบ่งเป็นกระมังนี้เพื่อจะได้ให้กินกันทั่วถึงครับ โอเคครับผม ครับเรียบร้อยครับอาบน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้วพอดีเดี๋ยวต้องไปรับนักเรียนต่อครับโอเคก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามผลกันนะครับว่าใน ในกระบะเนี่ยในในอ่างปลาเนี่ยว่าอีกสักสามอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะครับว่าจะมีผลเป็นผลยังไงบ้างนะครับ ว่าจะ ให้ผลยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกัน แล้วก็ในกระมังที่เราได้แยกไว้ด้วยนะครับ มาดูผลกันครับโอเคครับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ก็คือก็ก็ทำทดลองไปเรื่อยๆครับเผื่อเผื่อใครจะเอาไปต่อยอดหรือว่า หรือว่าอยากจะอลองทดลองดูต่อยอดก็ดูผลจากนี้แล้วไปต่อยอดต่อก็ได้ครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ ผมเองก็ลองไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ตัวมันน้อยก็เลยว่าจะลองขยายตัวดูครับ ก็ตามนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ